ยี่สิบห้า พฤศจิกายน มีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายมาแจ้งเกษตรกรชาวนาค่ะ ข่าวดีก็คือวันนี้มีการโอนเงินประกันรายได้ชาวนางวดที่สองค่ะ แต่ข่าวร้ายคือได้ไม่ครบทุกคนนะคะ ส่วนใครจะได้บ้างแล้วที่เหลือจะได้เมื่อไหร่ค่ะ ติดตามฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะช่วงนี้ข่าวเด่นเลยก็คือเรื่องการจ่ายเงินประกันรายได้ โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ พี อาร์ ดี ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ได้แจ้งข่าวว่าวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ธกส.จ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว งวดที่สอง ให้เกษตรกรกว่า หกแสน รายค่ะ ส่วนที่เหลือรอครม.อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้มีการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต หกสามทับหกสี่ งวดที่สองนี้นะคะ ซึ่งการจ่ายเงินในวันนี้ค่ะ เกษตรกรที่จะได้รับเงินงวดที่สอง จากเดิมงวดที่สองจะต้องจ่ายให้กับเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม ค่ะ แต่เนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอนะคะ วันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ธกส.จึงโอนให้เฉพาะคนที่แจ้งว่าเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนเท่านั้นค่ะ ซึ่งได้มีการโอนไปแล้วกว่า หกแสน ราย วงเงิน ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ส่วนที่เหลือกระทรวงพาณิชย์จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามเป้าหมายเร็วๆนี้ค่ะ โดยนายกษาปเงินดวงรองผู้จัดการธกส.เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อคราวประชุมเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสาม ได้อนุมัติงบเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ เบื้องต้นจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบหกจุดศูนย์หก ล้านบาทค่ะ ซึ่งธกส.ก็ได้โอนเงินสำหรับงวดที่หนึ่งไปแล้ว เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่แปด ล้านบาทค่ะส่วนการจ่ายเงินงวดที่สองนะคะ ซึ่งเดิมกำหนดจ่ายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสาม แต่เนื่องจากสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกแต่ละชนิดปีนี้ลดต่ำกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างมาก ส่งผลให้การชดเชยส่วนต่างที่ครม.อนุมัติไว้ไม่เพียงพอ สำหรับการจ่ายเงินส่วนต่างให้แก่เกษตรกรในงวดที่สองได้ทั้งหมดทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนธกส.ได้มีการหารือกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งในการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงราคาข้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม ได้มีมติให้ธกส.จ่ายเงินชดเชยส่วนต่างงวดที่สองให้กับเกษตรกรตามวันเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในการขึ้นทะเบียน ก็คือวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนจำนวน หกแสน สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราย วงเงิน ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทตามงบประมาณที่เหลือค่ะ ซึ่งได้มีการโอนในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม จำนวน หกแสนสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราย วงเงิน ห้าพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์เงินชดเชยส่วนต่างในงวดที่ สาม นะคะ ก็คือคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ ทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม และจะเร่งโอนเงินให้แก่เกษตรกรโดยเร็วค่ะ สรุปนะคะ คนที่จะได้เงินวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก็คือ คนที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ ส่วนคนที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ สิบห้า พฤศจิกายน และงวดที่ สาม ก็คือคนที่แจ้งเก็บเกี่ยว สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน รอกันไปก่อนนะคะ ครม.อนุมัติงบเพิ่มเติมเมื่อไหร่ ธกส.ก็จะเร่งโอนเงินให้ค่ะ โดยสำหรับการจ่ายส่วนต่างของงวดที่ สาม ค่ะ ก็ได้มีการประกาศราคาอ้างอิงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ โดยมีการกำหนดราคาชดเชยส่วนต่างให้กับข้าว ห้า ชนิดสำหรับงวดที่ สาม นี้ โดยข้าวเปลือกหอมมะลิจะได้เงินชดเชย ตันละ สามพันห้าสิบเก้า บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพันสามสิบหก บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งพันห้าสิบห้า บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ เก้าร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของงวดที่ สาม ธกสจะต้องจ่ายเงินให้เกษตรกรอีก หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปด รายค่ะ วงเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็จะนำเสนอครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติวงเงินเพิ่มเติมตามมติคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.ซึ่งเมื่อครม.ให้ความเห็นชอบ ธกส.ก็จะเร่งโอนเงินให้เกษตรกรโดยเร็วค่ะและนายกษาปณ์เงินดวงก็ยังได้กล่าวอีกว่า ธกส.มีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับรองรับการดำเนินการโครงการประกันรายได้พืชเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลทั้ง ห้า ชนิด ไม่ได้ขาดสภาพคล่องตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดค่ะ ข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาฝากพี่น้องชาวนาทุกท่านในวันนี้นะคะ ใครที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนเช็คเงินแล้วมีเงินเข้านะคะ ก็คอมเมนต์แจ้งข่าวกันให้ด้วยนะคะ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางช่องชาวบ้านตาดำๆจะนำข่าวมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ